สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานกับคลิปออกกำลังกายนะคะ วันนี้บิวมีท่าออกกำลังกายที่ช่วยกระชับหน้าอกแล้วก็ทำ body line ให้มันดูเซ็กซี่ขึ้นนะเธอ เริ่มต้นด้วยท่าแรกเลยนะคะท่านี้จะช่วยกระชับตรงหน้าอกนะเธอ มันจะสร้างแบบเนินขึ้นมาเธอ ท่านี้นะคะบิวจะทำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซตนะเธอ ช่วงที่ทำแรกๆมันจะรู้สึกแบบตึงแขนนิดหน่อยนะเธอ มาต่อกันที่ท่าที่2นะคะ ท่านี้บิวเหมือนบิวเคยแชร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน ข้อดีของท่านี้ก็คือจะสร้างแบบ เส้นลายข้างหลังให้มันแบบเวลาใส่เสื้อมันจะดูสวยขึ้นนะเธอ แล้วก็มันจะช่วยกระชับตรงหน้าอกด้วยเหมือนกันนะคะท่านี้ทุกคน ทำไปสักพักมันจะตึงๆหลังนิดนึงนะเธอ นั่นคือดีนะท่าต่อมานะคะ ทุกคน อันนี้เป็น ช่วยกระชับตรงช่วงเอวนะเธอ ให้มันแบบเป็นตัวเอสอะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้ตรงกลางลำตัวนะเธอ ทุกท่านะคะบิวจะทำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซตนะคะทุกคน ช่วงแรกๆมันจะไม่เห็นอะไรนะทุกคน แต่พอเพื่อนๆทุกคนทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ มาว่าด้วยเรื่องการยกดัมเบลนะเธอ ดัมเบลที่บิวใช้บิวจะใช้ ข้างละ 2 กิโลนะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าต้องการให้แบบว่าเส้นลายมันสวย ทุกคนต้องเพิ่มกิโลขึ้นไปนะ ยิ่งถ้าเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆเธอ มันจะแบบว่ากล้ามเนื้อมันจะชัดขึ้นนะเธอ บิวยังคิดอยู่เลยว่าแบบอยากจะเพิ่มสัก 4 กิโลดีไหมฉ่ำๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดเข้ามาดูเข้ามารับชมนะ เป็นกำลังใจให้คนที่ออกกำลังกายอยู่นะคะ สู้ไปด้วยกันจ้าเธอ หุ่นสวยไปด้วยกันจ้าสับๆจ้าฉ่ำค่ะ คุณนา